กูรู้แล้วว่าจะทำยังไงให้มันหน้าแตก
ทำไงวะ
มึงกับกูแล้วก็มาคบกันดิวะ
จะดีหรอเราเป็นเพศเดียวกันนะเว้ย
มึงอย่าซีเรียสดิวะเดี๋ยวนี้เขาก็ LGBT กันแล้วมึงลองนึกดูนะเว้ยมึงกับกูสนิทกันมาตั้งนานถ้าเราสองคนได้คบกันกูว่า มันน่าจะมีความสุขปะวะ
มึงแม่งเว่นเวอร์เกินว่ะกูกลับบ้านละ
เอ้า
นัด พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ พี่ไม่ได้รักนัดแล้วอะ
พี่แบงค์ไม่เป็นไรนะเราเริ่มต้นกันใหม่ได้เชื่อนะตี้
นัด พี่คิดดีแล้ว
พี่แบงค์
พี่ว่าพอเถอะ
พี่แบงค์
พี่คิดดีแล้ว
มึงอะพอทำอะไรเพื่อนกูวะ
ควรจะบอกเพื่อนมึงนะให้เลิกยุ่งกับกูสักทีรำคาญ
ไปเถอะอย่าไปยุ่งกับคนที่เหี้ยแบบนี้เลย ไป
คนที่เหี้ยเหรอ คบกันอยู่ด้วยกันอย่างกับผัวกับเมีย พวกผิดเพศ
เพื่อนกูโชคดีแค่ไหนละที่เลิกกับคนที่เหี้ยมึงไปได้อะ
เชิญ
กูขอโทษนะเว้ยที่ต่อยหน้าแฟนมึงอะ
แฟนเก่าต่างหาก
เออนั่นแหละแฟนเก่ามึงอะ
เจ็บปะ
เจ็บดิวะกูไม่เคยต่อยหน้าใครเลยนะเว้ย
โอ้โหแต่มึงง้างหมัดอย่างกับไมค์ไทสันเลยนะเว้ยโคตรเท่อะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวกูจะต่อยทุกคนที่ขวางหน้าเลย
ถ้าอย่างนั้นมึงไม่น่ารอดว่ะ เออ ว่าแต่ มึงชอบเพศเดียวกันจริงปะวะ
ไม่รู้อ่ะ กูแค่ชอบมึงอะ
มึงพูดอีกได้ปะ กูอยากฟังอะ
ตั้งแต่ที่กูรู้ว่ากูชอบมึง กูก็กลัวถ้ามึงรู้มึงต้องเลิกคบกูแน่ๆกูพยายามบอกมึงอ้อมๆแล้วนะเว้ยแต่มึงแม่งก็ไม่หลงกลกูเลยอะ กูกลัวว่าถ้ากูบอกไป มึงจะอึดอัด
กูสบายใจที่มีมึงอยู่ ช่วยอยู่ต่อไปได้ปะ ไม่ว่ากูจะชอบมึงหรือไม่ก็ตาม มัน อาจจะฟังดูใจร้ายไปหน่อยนะเว้ย แต่มึงก็น่าจะรู้ดีว่ากูเจออะไรมาบ้างอะ การที่กูขอให้มึงอยู่ นั่นแปลว่ากูอยากอยู่กับมึงด้วยนะ
ถึงแล้ว พรุ่งนี้รีบมาเรียนด้วยนะ
แวะกินรามยอนก่อนค่อยกลับไหม
กินตอนนี้เลยได้ปะ
อิ่มยัง
ยัง